ราคาและลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ ผมจะให้ราคาไว้เดือน กันยายนนี้นะครับ มีโปรโมชั่น ของ Olight ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์ก็ผมก็จะให้ไว้ ถ้าจะซื้อไปกดซื้อกันตรงนั้นได้เลย มีโค้ดส่วนลดให้ แล้วก็ถ้าอยู่ในโปรเนี่ยลดอัตโนมัติไม่ต้องใส่โค้ดแล้วนะครับ มันก็จะลดตามโปรตามระยะเวลาแล้วก็ตามเดือนที่มีไว้นะครับ Arkfeld นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ Olight ได้ออกมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ออกมาทั้งเวอร์ชัน arkfeld ธรรมดา แล้ว arkfeld UV ตัวนี้เป็น arkfeld Pro นะครับ ซึ่งก็จะรวมทั้งแสงเลเซอร์ แสงใช้งานธรรมดาส่องสว่าง แล้วก็ UV ไว้ในตัว แล้วก็จะมีแยกออกเป็น 2 เวอร์ชันอีกคือเวอร์ชัน Class 3R กับ Class 1 นะครับ ซึ่งจะมีความแรงของเลเซอร์ต่างกันด้วย ช่วงเวลาโปรโมชั่นนะครับ เดือนกันยายนปี 2024 นี้ โปรโมชั่นจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 จนถึง 28 กันยายนนะครับ วันที่ 24 เริ่มตอน 10 โมง ส่วน สิ้นสุดก็คือวันที่ 28 ตอนบ่าย 2 โมงนะครับ รายละเอียดทั้งหมดเลยที่เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็กติกาอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะให้ไว้ใต้คลิปยังไงก็ไปดูตรงนั้นกันได้นะครับ ตัวนี้เป็น arkfeld Pro นะครับ คอนเซปต์เขาคือ Portable EDC Flashlight with three light sources นะครับ ไฟฉายพกพา LED ที่มีแสงแหล่งกำเนิดแสง 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็จะมี UV แสงธรรมดาแล้วก็เลเซอร์นะครับ ตัวนี้มาในเวอร์ชันสีแดงสดใสเลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน Red Dot Design Award ด้วยเนาะ นะครับ กล่องแบบนี้ราคาก็ ราคาเต็มประมาณ 3,400 อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าช่วงโปรก็เหลือ 2,380 นะครับ ถ้า ยังไงก็ไปอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เผื่อผมพูดผิด ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ลดกี่บาท จะเท่าไหร่หรือเท่าไหร่ เวลาเริ่มโปรเท่าไหร่ วันไหนบ้าง แล้วจบโปรเท่าไหร่ มีอะไรแถมมีอะไรบ้างก็ลองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดด้านหลังนะครับ บอกว่าโหมดเทอร์โบเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,300 ลูเมนส์ใช้งานได้ประมาณ 4 นาที แล้วก็จะมีโหมดถัดลงมาคือ 420 ใช้ได้ 135 นาที Medium 100 Low 15 แล้วก็ Moonlight 1 นะครับ ส่วนแสง UV อยู่ที่ 900 ถึง 560 มิลลิวัตต์นะครับ ก็คือเป็นความแรงที่เลือกใช้นะครับ ส่วนความยาวของคลื่นแสงอยู่ที่ 365 นาโนเมตรนะครับ runtime ก็ 5 นาทีบวก 310 นาที มิติขนาดก็ 111 กรัมหรือ 3.92 ออนซ์รวมแบตเตอรี่ built-in ฝังในความจุ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ กล่องก็จะมาแบบนี้นะครับ โอเค แกะมาดูข้างในผมรีวิวหลายสีไปแล้วนะครับ เจ้า arkfeld เนี่ย มีทั้งเวอร์ชันที่เป็น สีซิ่งๆก็มีนะครับ แต่ตอนนี้มาในเวอร์ชันสีแดงในเดือนกันยายน 2024 ก็ใครที่ติดตามสะสมสีแดงอยู่ก็น่าจะประทับใจนะครับผม อีกครั้งนะราคาลิงก์นะครับโค้ดส่วนลดกติการายละเอียดเวลาเริ่มต้นเวลาหมดโปรอะไรผมแจ้งไว้ใต้คลิปที่คำบรรยายหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับไปอ่านตรงนั้นได้เลยจะไม่พลาดแน่นอนแต่ถ้าฟังผมพูดมันอาจจะยาวไปผมก็พยายามกระชับเวลาให้แล้วนะครับตรงนี้จะมี read me ก็คือเป็น สรุปสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานเริ่มต้นก็คือกดค้างนะครับชาร์จให้เต็มก่อนนะแล้วก็กดค้างประมาณสักครู่หนึ่งนะครับประมาณ1วินาทีจนกว่าไฟจะติดทำงานแล้วก็ตอนชาร์จเนี่ยขนาดชาร์จเป็นสีแดงนะครับ red charging เต็มแล้วเป็นสีเขียวนะครับสายชาร์จเขาก็จะแถมมาให้ด้วยแล้วก็ไม่ควรแกะหรือว่ารื้อตัวอุปกรณ์เองนะครับในนี้จะมีตัวอุปกรณ์มาแน่นอนนะครับในซอง แล้วก็จะมี อุปกรณ์อื่นอย่างเช่นอะไรบ้างอันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับผม ก็จะเป็นสาย USB A แบบนี้นะครับนำไปสู่ตัวแป้นชาร์จแบบที่ Olight เรียกว่า MCC 1A ครับก็จะเป็น MCC ที่สามารถใช้แปะชาร์จที่ตูดอย่างนี้นะครับจะมีสีแดงขึ้นตรงนี้ตอนชาร์จเต็มแล้วมันเป็นเขียวก็ดึงออกได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องถอดแบตออกมาให้เกะกะสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือแล้วก็คำเตือนในการใช้งานนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะ ในซองก็จะให้ซองแบบกันขูดขีดมานะครับ น้ำหนักมิติของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ฝังในนะแบต built-in บางคนกังวลเรื่องแบตฝังในก็ถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์มีปัญหาก็เคลมนะครับ111 กรัมจริงๆตามสเปคเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่ผิดพลาดอะไรเลยส่วนความยาวน่าจะประมาณ5นิ้วได้มั้ง ไม่ถึงด้วยนะครับประมาณ 4.6 นิ้วโดยประมาณนะ12 เซน นะครับก็เป็นไฟฉายทรง bar shape นะครับเป็นทรงแท่งซึ่งถ้าใช้งานกับ อุปกรณ์ทั่วไปก็จะเป็นแท่งคล้ายๆกับ presentation เวลาเราต้องการที่จะ present อะไรสักอย่างนึงเราก็เอาเหมือนเป็นรีโมทนะครับไปส่อง ที่กระดานหรือว่าที่ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยได้นะก็เป็นแท่งแบบนี้นะครับโดยด้านหน้าของตัวอุปกรณ์จะมีแหล่งกำเนิดแสง3ตัวด้วยกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับที่เป็นหลอดขาวๆตรงนี้นะครับจะเป็น UV light นะครับแสง UV ultraviolet Type C UVC นะครับก็เป็นแสงที่มีกำลัง ค่อนข้างที่จะเพียงพอการใช้งานใช้ส่องธนบัตรส่องคราบหาคราบนะครับรวมถึงอาจจะส่องกับอุปกรณ์ที่เรืองแสงหรือสะท้อนแสงไวแสง UV ก็ใช้ตรงนี้ได้เป็น LED ที่อยู่ในโคมสะท้อนผิวส้มนะครับลึกๆตรงนี้นะครับ ถัดมาบริเวณตรงกลางจะเป็นแสงเลเซอร์นะครับซึ่งตัวนี้เป็น class 3R นะครับก็จะมีความแรงอยู่ใช้ได้เลยเนาะ เนี่ยออกมาตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ green laser ถัดมาด้านขวาจะเป็นแสงหลักนะครับ อยู่ใน Optical แบบ TIR ซึ่งก็จะให้แสงที่ค่อนข้างกระจายกว้างนะครับ ไม่ใช่แสงพุ่ง แล้วก็ขอบ bezel ในรุ่นนี้เป็นสีดำเทาๆ กระจกเนี่ยจะเห็นว่ามีความเอียงอยู่นิดนึงนะครับ เขาจะไม่ตรงนะ ไม่ต้องกังวลว่ากระจกมันเสียหรือเปล่านะครับ นี่มันเอียง ถ้าดูที่ตัว bezel ดีๆ จะเห็นว่ามันไม่ได้ตรงนะครับ ตรงนี้มันเป็นการออกแบบมาให้แสงเลเซอร์ แล้วก็แสง UV ออกมาได้ไม่เกิดเงานะครับ ไม่เกิด glare นั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณหัว bezel ด้านข้างจะบอกไว้ว่าเป็น CCT 5700ถึง 6700K ก็คือเป็นค่า CRI แสงนะครับ มันจะเป็นแสงขาวอมเหลืองหน่อยๆ ไม่ได้ขาวจั๊วะนะครับ อยู่ในช่วงนี้ 5,700 เคลวินถึง 6,700 เคลวิน ระบุชื่อรุ่นคือ Arkfeld Pro แล้วก็มี Serial Number อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว body ของอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอย anodize เป็นสีแดงสดใสเลยนะครับ ตามสไตล์สีแดงที่ Olight ทำมาตลอดนะครับ แดงแป๊ดเลย จะเรียกว่าเป็น Crimson Red ก็ได้นะ แดง Ferrari แดงแบบ Crimson คือแดงสดมากๆ แดงเลือดนกอะไรแบบเนี้ยนะครับ ข้างๆก็จะเรียบๆ เป็นแท่งนะครับ ดู ซื้อเป็นของขวัญให้กับ คุณสามีหรือว่าจะให้กับเพื่อนก็ได้ที่ต้องใช้งาน present นะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายฉุกเฉินได้ด้วย ส่วนตัวปุ่ม control จะอยู่บริเวณด้านบนของตัวด้ามนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นปุ่มควบคุมได้ โดยจะมีปุ่ม Dial สำหรับปรับเลื่อนโหมดนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดและปรับความสว่างอยู่ที่บริเวณตรงแป้นข้างบนตรงนี้นะครับ ซึ่งทำด้วยโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวปุ่มทะลุหรือว่าปุ่มจะขาดนะครับ ใช้งานไป ถัดมาด้านล่างจะเป็นแหล่งกำเนิดของ indicator นะครับ คือถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยก็จะบอกเลย คือเหลือ 3 2 1 แล้วก็แดงนะครับ 4 คือเยอะ แล้วขนาดชาร์จด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างจะมีลายกันลื่นแนวทะแยง ซึ่งในรุ่น Arkfeld กับ Arkfeld UV อาจจะไม่ได้เป็นลายแบบนี้หรืออาจจะไม่มี แล้วก็ด้านข้าง bezel จะมีสัญลักษณ์เตือนนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เป็นเลเซอร์คลาส 3R นะครับ ซึ่งค่อนข้างแรงเลย ความยาวคลื่น 510 ถึง 530 นาโนเมตรของเลเซอร์นะครับ แล้วก็กำลังจ่ายของเลเซอร์ตัวนี้ถึง 5 มิลลิวัตต์เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างแรง แต่ก็เป็นเลเซอร์ในคลาสที่ปลอดภัยกับสายตา แต่ก็ไม่ควรจะจ้องหรือว่าส่องเข้าดวงตานะครับ เป็นคลาส 3A Laser Product นั่นเองนะครับผม 3A เนาะตามนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะมี mark Olight แล้วก็ด้านหลังก็เป็นคลิปนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแบบ two way สามารถจะพกแบบ bezel down นะครับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะ bezel up ก็ได้นะครับ แล้วในกรณีที่เรามีหมวกแก๊ปนะครับ เราก็สามารถจะเอาตัวอุปกรณ์เนี่ยเหน็บหมวกแก๊ปได้แบบนี้นะครับ เป็น hand free ได้เมื่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์มีฐานแม่เหล็กที่โคตรแรงนะครับ สามารถใช้ดูดตัวเองนะครับ ได้สบายๆเลยแบบนี้นะครับ ก็ในกรณีฉุกเฉินแบบ รถเสียต้องแปะไฟกระพริบไว้หรือว่าต้องทำไฟเตือนก็ไปแปะบนหลังคารถหรือว่าแปะไว้ท้ายรถนะครับ แล้วก็แปะที่เสาแปะที่ตู้เอกสารเพื่อใช้ซ่อมแซมรถนะฝากระโปรงรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เราลองไปดูแสงกันครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู UI กันว่าใช้งานยังไงครับ ไปดูแสงกันเลยจ้ะ
Olight arkfeld Pro Class 3R นะครับ นี่เป็นแสง UV อะไรสะท้อนแสง UV บ้างตรงนี้ เป็นเม็ดปุ๋ยนะครับในกระถางเห็นไหม ก็จะขาวๆออกมาเลยนะครับตรงนั้น แล้วก็กระถางก็เป็น พลาสติกที่โดนแสง UV แล้วก็เหมือนจะสะท้อนแสงนะครับ UV ก็จะใช้ใกล้ๆแบบนี้ ส่องคราบส่องอะไร แล้วก็ตรงกลางก็เป็น green laser เลเซอร์เขียว class 3R นี่จะแรงกว่า class 1 นะครับ แสงเลเซอร์ก็ 0.5 มิลลิวัตต์เลย จะเรียกว่า 5 มิลลิวัตต์ไม่ใช่ 0.5 มิลลิวัตต์นะครับ ก็แสงเขียวๆแบบนี้เป็น pointer นู่นส่องไปถึงสุดทางก็ยังเห็นนะครับ กระดิกกระดุกอยู่นะครับ ใช้เป็น Presentation ก็ชี้กระดานชี้ PowerPoint ได้นะครับ แสงก็เข้มดี แล้วก็เป็นแสง White Light นะครับ นี่เป็นแสงเบาสุดเลย ถ้าปิดคือนี้ แล้วก็เปิดเบาสุดคือประมาณนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็นหรอก ระยะใกล้ๆถึงจะเห็นนะครับ แล้วก็เป็น low นะครับ medium high ครับ แล้วก็ turbo low medium high low mid high turbo ครับ แสงกว้างมากดูเห็นไหม นี่คือเปิดเทอร์โบนะครับ แรงสุด แล้วปิด นี่เปิดโหมด high นะครับ ไล่ใหม่ low medium high strobe ครับ แล้วก็เทอร์โบ กินพื้นที่กว้าง แสงไปไม่ไกลมากนะ แต่กว้างมากนะครับ แล้วก็ปรับเป็นเลเซอร์ได้ ปรับเป็น UV ได้นะครับ UV เลเซอร์ แล้วก็แสง white light นะครับ ลองปิดดูมืดตึบเลย
แสงก็เป็นแสงที่กระจายนะครับ ที่เป็นแสงหลัก UV ก็เป็น UV ที่มองเห็นได้ชัดในพื้นที่ประมาณ 3-5 เมตร แล้วก็แสงเลเซอร์เขียวก็เห็นชัดด้วยนะ คราวนี้เราลองมาดูการใช้งานนะครับ ตัวอุปกรณ์อยู่ในสภาวะ lockout เมื่อกดปุ่มลงไปนะครับ ไฟฉายจะแสดงสถานะว่าล็อกเป็นสีแดง 1 ขีดแบบนี้นะครับ ไม่สามารถจะเปิดใช้งานใด ๆ ได้เลยนะครับ ต้องปลดล็อกก่อน ด้วยการกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าอุปกรณ์จะทำงานไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ แสง UV หรือว่าเป็นแสงหลัก ซึ่งอันนี้ก็เป็น green laser การชาร์จทำได้ด้วยการเสียบอุปกรณ์กับแหล่งพลังงานพร้อมใช้นะครับ แล้วแปะเข้าไปที่ก้นแบบนี้ นะครับขณะชาร์จอยู่ไฟที่ท้ายที่เป็นอุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นสีแดง เต็มแล้วเขียวแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวไฟฉายยังมี คุณสมบัติในการกันกลิ้งเพราะว่าตัว body มันเหลี่ยม นะกลิ้งไม่ได้ วาง tail stand ก็สะดวกด้วยนะครับ ก็จับถือถนัดอยู่ในมือก็เป็นไฟฉายขนาดไซส์ EDC ที่ไว้ในกระเป๋าเอกสาร หรือว่าจะติดไว้ในรถก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การใช้งานก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ากดคลิกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดแสงเลเซอร์นะครับขึ้นมา ถ้าอยู่ในโหมดเลเซอร์นะตรงนี้นะครับ ชี้ไปที่เลเซอร์ผลักเลื่อนก็ไปตามนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งเปิดคลิกหนึ่งปิดเลเซอร์นะครับ ไม่มีการปรับเบาปรับ strobe ที่เลเซอร์ไม่มี ถ้าผมลองดับไฟให้ดูนะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่ามันเป็นเลเซอร์เขียวที่ สามารถใช้ส่องกระดานส่องงาน Presentation นะครับ รวมถึงเป็นงานซ่อมแซม ถ้าเป็นช่างเป็นผู้รับเหมาอย่างเงี้ย เราต้องการที่จะ ส่องสว่างไปในพื้นที่ที่สูงๆ อย่างเช่นบนหลังคานะครับ หรือในท่อไกลๆ แล้วต้องการจะบอกเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนงานว่าตรงเนี้ยมีปัญหาผมเห็นอยู่แล้วลองดูตรงนั้นก็ใช้แบบนี้ส่องได้ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้เจ้า arkfeld Pro อยู่นะ แต่ตัวนั้นเป็นตัวสีเขียว OD Green นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คล้ายๆกับตัวนี้เลย ก็ใช้เลเซอร์เขียวมันมองเห็นชัดนะ เพราะว่าสเปกตรัมสีเขียวเนี่ยในตามนุษย์เนี่ยมันเห็นชัดกว่าสีแดงนะครับ ส่วนถัดมาอีกก็จะเป็น UV ด้านซ้ายนะครับ เมื่อเลื่อนปุ่ม กดคลิกนึงก็จะเปิดแสง UV ขึ้นมา แสงแบบนี้จะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนัก แต่ถ้าเกิดเอาของที่ไวแสง UV มาวางนะครับ จะสังเกตดูว่าน้ำในขวดนี้แทบจะเรืองแสงขึ้นมาเลยนะ ถ้าเป็นสารเคมีบางอย่างนะครับ ซึ่งแสง UV เองก็ใช้ตรวจสอบนะครับ สารคัดหลั่งหรือน้ำยาบางอย่างที่มีการสะท้อนแสง UV อย่างเช่นเหงื่อคราบ สารคัดหลั่งในร่างกายเลือดนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำยาอะไรที่ใช้ทำความสะอาดต่างๆ ลองดูแล้วกันว่าผมดับไฟเนี่ยเห็นไหมว่าเกือบทุกอย่างในซีนนี้จะเป็น อะไรที่เกือบจะเรืองแสง UV อันนี้ไม่เรืองนะครับ ไม่สะท้อนแสง UV แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่สะท้อนแสง UV มันแทบจะเรืองแสงขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหม ชัดๆเลยนะครับแม่น้ำนี่คือแบบปกติมันเป็นสีฟ้าใสๆนะ แต่พอโดนแสง UV นี้เรืองแสงขึ้นมานะครับ ซึ่ง UV ก็จะมีแค่เปิดกับปิดนะครับ ไม่มีโหมดเบาโหมดอะไร เลื่อนมาอีกก็เป็น เลเซอร์นะครับ แล้วก็ไฟบอกสถานะก็จะบอก 4 ตำแหน่ง อันนี้มีแค่ 3 ตำแหน่งก็คือไม่เต็มนะครับ มีประมาณ 60-70% นี่เป็นเลเซอร์ นี่เป็น UV นะครับ ถัดไปอีกก็จะเป็นแสงหลักนะครับ ซึ่งเลื่อนไปทางขวาสุดก็จะเห็นว่า ตัวแสงก็จะมีลักษณะเป็นแสงกระจายกระจายนะครับ ในซีนแบบนี้ แล้วก็กดค้างเพื่อปรับความสว่างขึ้นนะครับ ถ้าลองขยับเจ้าอุปกรณ์ ตัวนี้นะครับ ไปตรงอื่นก่อน โอเคครับ เปิดปิดก็แค่คลิกเปิดคลิกปิดนะครับ จะทำงานที่บริเวณแสงหลักตรงนี้นะครับ ผลักมานี้ก็เป็นเลเซอร์ ผลักไปด้านนี้ก็เป็น UV เปิดแล้วเลื่อนใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดปิดแล้วเปิดใหม่ ซึ่งสะดวกดีนะครับ Tap 1 คลิก on 1 คลิก off เปิดแล้วต้องการปรับความสว่างก็กดสวิตช์ค้างนะครับ แสงก็จะเป็น low medium high low mid high low mid high ปรับแสงเร็วมากเลย ถ้าอยู่โหมด medium ปิดไปเปิดมาก็อยู่โหมด medium high ก็อยู่โหมด high นะครับ ถ้าปิดแล้วเปิดใหม่ แต่จะมีโหมดพิเศษอยู่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ก็คือโหมด Turbo กับโหมด Ultra Low หรือว่า Moonlight นะครับ ซึ่งเรียกด้วยแบบนี้นะครับ Ultra Low หรือ Moonlight เนี่ยผลักสวิตช์ไปที่แสงหลักแบบนี้ก่อนนะครับ กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนกว่าไฟจะติดขึ้นมา ซึ่งแสงสว่างก็จะเบามากๆ ถ้าลอง ปิดไฟเนี่ยก็จะประมาณนี้เท่านั้นนะใกล้ๆนะใช้อ่านหนังสือใช้ ทำอะไรที่มันไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นแสงที่สว่างจ้าเกินไปอะไรแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับแบบนี้ ส่วนการกด double click นะครับ ตอนที่ไฟเปิดหรือปิดอยู่ก็ตาม คลิกคลิกก็จะเป็นการเข้า strobe ซึ่งอันนี้เป็น UI ของ arkfeld Pro นะครับ ที่ผลิตตั้งแต่ ช่วงเลย เดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะครับ 2023 เดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาก็จะเป็น UI แบบ double click เพื่อ strobe นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดอยู่หรือว่าเปิดอยู่ก่อนแล้วกดคลิกคลิก2ทีก็จะเป็น strobe ทันที ส่วนกด 3 คลิก 1 2 3 จะเป็นการเข้าเทอร์โบนะครับ ไม่ว่าจะปิดอยู่หรือ จะเปิดอยู่ก็ตามที่ระดับใดๆก็ตาม 1 2 3 ที่เป็นแสงขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นเลเซอร์เนี่ยเราจะเข้าแสงหลักก็คลิกคลิกนะครับ ก็เปิดแสงหลักพร้อมกับเลเซอร์ได้ด้วย แต่ในวิดีโอนี้จะมองไม่ค่อยเห็นเลเซอร์เพราะว่าแสงมันถูกกินไป แต่จะเห็นไหมครับว่ามีเลเซอร์เขียวกับแสงหลักด้วยนะครับ คือเปิดได้ตอนที่อยู่โหมดเลเซอร์นี่แหละ กดคลิกคลิก2ทีนะครับ ก็จะเข้าโหมดนี้นะครับ เห็นไหมเปิดขึ้นมานะครับ ส่วน 3 คลิกเนี่ยไม่ได้นะครับ เลเซอร์มันก็แค่เปิดกับปิดแค่นั้น แต่ 2 คลิกเนี่ยตอนที่เปิดปิดเลเซอร์อยู่โหมดเลเซอร์ก็สามารถลัดเข้าโหมดไฟได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนการ logout ก็กดสวิตช์ค้างจนกว่าไฟนะครับจะติดขึ้นมาที่ Ultra Low และค้างต่อไปจนล็อกนะครับแล้วทุกครั้งที่สัมผัสสวิตช์ก็จะล็อกเป็นสีแดง อันนี้ก็จะเป็นการบอกให้เราทราบว่าตอนนี้โหมดอยู่ในสถานะที่ล็อกใช้ไม่ได้นะครับกันลั่น แต่แบตเตอรี่มีนะครับไม่ได้เสียจะออกก็คือเพียงแต่กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนไฟทำงานนะไม่ว่าจะอยู่โหมดไหนก็ตามนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ อาจจะมีการป้องกัน ระบบอื่นๆ หรือว่าย้อนกลับอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้กันกระแทกที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ โดนฝนโดนน้ำที่ IPX7 IPX7 ก็คือล้างน้ำได้โดนฝนได้นะครับ ถือตากฝนได้เลยสบายๆ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่โตน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะ จับถนัดแล้วก็ใช้งานเป็นอุปกรณ์ไฟฉายที่ลุยในชีวิตประจำวันได้ชาร์จง่ายด้วยการใช้แปะแม่เหล็กตะกี้ที่เขาให้มานะครับผม นี่คือ Olight arkfeld Pro สี Red นะ Crimson Red หรือว่าแดงสดแดงเลือดเลือดนกเลย Laser Class 3R นะครับตัวนี้เราเจอกันใหม่episode หน้า อย่าลืมดูใต้คลิปมีลิงก์นะครับ มีราคา มีรายละเอียดสเปคของเจ้าตัวนี้บอกด้วย ถ้าไม่ลืมกันก็ไปดูกันได้เลย ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามชม เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI Raiden out.